สวัสดีค่ะ ชื่อพรสวรรค์ศรีพิลม ศึกษาสรรพคุณของกาแฟวีว่าและหอมกฤษณา เนื่องจากแฟนประสบอุบัติเหตุรถชน สมอง 10 ส่วนเละไป 9 ส่วน ซี่โครงหัก 5 ซี่ ขาหัก ปาฏิหาริย์ค่ะ รอดมา 27 ปีแล้วค่ะ เราก็ต้องหาตัวช่วยตัวเสริมจากยาที่คุณหมอให้มา เพราะเขายังเป็นความดันไขมันและเกิดอาการชักเกร็ง ทุกเดือน 2 เดือนต้องเรียกบริการ 1169 นำส่งโรงพยาบาล ตั้งแต่ดื่มกาแฟวีว่าและหอมกฤษณา เขาปกติค่ะ ทั้งความดันและก็ไขมัน และไม่มีอาการชักเกร็งอีกเลย ผลลัพธ์ที่ได้เพิ่มก็คือ เขาหลับลึกหลับนาน สุขภาพจิตดี หน้าตาแจ่มใส ผิวพรรณดีขึ้น และก็ไม่อ้วนค่ะ